แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้อะไร อันเล็กไม่ใช่ลูก ไอ้อันเล็กนี่ลูกแก้ว อันใหญ่เนี่ยพ่อแก้ว <laughs> พ่อแก้ว ปู่แก้ว ย่าแก้ว เออ ลูก ลูก ไป เราขึ้นไปดูหน้าผากัน พี่เจอปะ ไปดูหน้าผา มา มา มาทางนี้ มาทางนี้ ไป ไป โอ้ มากหลายเลย โอ้ พญานาคนี่มันอยู่แก้ว พาพี่น้องมาเบิ่งหน้าผา งาม ลูก ดูมือที่นั่นมันเปี้ยนไหม
ฝนตก
ระวังลื่นนะ เจอ อยู่สี
ไหนก็ได้ไหนแล้ว
อยู่สีชมพูบ้านผมก็สิมีถ้ำแสงธรรม บ้านนี้ก็สิมีผาซ่อนแก้ว เพชรบูรณ์มีผาซ่อนแก้ว โอ้ สูงนะ
เอ้ย วงแหวนตัวนี้
ถนนที่เรามาเนาะ
เหมือนเลยอ่ะ เหมือนวงแหวน
ใช่ค่ะ
เหมือนวงแหวน สวัสดีค่ะ
เนี่ย ลมแรงหนาวไหม สูง สูง คือสูง พูดนะ ภูเขา อันนี้เขาค้อมัน การก่อสร้าง ลมแฮงคักพี่น้องเอ้ย ลมวือวือเลย
จ๋าอุ้มหนูหน่อย
ขนาดผมบ่มียังปลิวเวินๆ ลมวือวือ หนูกลัวไหม ย้านไหม ย้าน <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งรอบๆ
กินเดี๋ยว
นี่ว่าเสียงเพลงมัน โอ้ย ลมแฮงเบิ่ง ลมพัดผมมัน
แม่จ๋า ตังใครเนี่ย
เขาวางไว้ อย่าไปจับนะ อย่าจับ
ไหน ตังใคร ไหน อ๋อ ตังเขาหยอดบริจาค โอ้ย โอ้ย หลานก็ได้ มีเอา เอา หยอด ชอบ ชอบ หนูชอบทำบริจาคนะ มา มา เมื่อเช้านี่เอาเงินไปหายัง เมื่อเช้า ตอนเช้าเราเอาเงินไปหยอดห้องน้ำ แม่นบ่
ตอนไหน
ตอนเข้าห้องน้ำนั่น แม่นบ่
อย่าปีนลูก
หนูจำได้ ทางท่องเที่ยว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ
แม่จ๋าลงไปเลย